คราวนี้เช้าโชว์แล้วก็งามไส้อีกหรือไม่เมื่อมีการแอบอ้างสำหรับขบวนการขนน้ำมันเถื่อนเป็นรถบรรทุกน้ำมันเถื่อนนะครับแล้วตำรวจทางหลวงชุดใหม่นะครับเขาก็เข้าไปควบคุมปรากฏว่ามันมีชายลึกลับอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกรมสรรพสามิตนะครับมาโทรเคลียร์บอกพรรคพวกกันทั้งนั้น อันนี้ยิ่งกว่าสติกเกอร์อีกนะครับอันนี้ไม่ต้องติดสติกเกอร์เลย เป็นรถบรรทุกนะขนน้ำมันเถื่อนเวลาคุณไปเจอด่านที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคุณโทรมาเลยเดี๋ยวอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมสรรพสามิตนะ ระดับสูงนะโทรมาเคลียร์บอกพรรคพวกกันสติกเกอร์ไม่ต้องเลยเห็นไหมสติกเกอร์ก็อย่างหนึ่งอันนี้ไม่จำเป็นต้องมีสติกเกอร์ล่าสุดเนี่ยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปป.ท่านเป็นรักษาการผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเนี่ยนะ ส่วนที่กำลังเจ้าที่จากสรรพสามิตประจวบเนี่ยจับกุมนายสมบัติพร้อมของกลางรถบรรทุกพ่วงน้ำมันดีเซลจับได้ที่บริเวณถนนเพชรเกษมขาเข้าที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบน้ำมัน 15,000 ลิตรไม่ตรงตามเอกสารการขนส่งจริง รวมถึงไม่มีใบกำกับภาษีแน่ชัดจึงตรวจยึดเอาไว้เป็นของกลางปรากฏว่าในขณะที่กำลังควบคุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ ตำรวจทางหลวงกับเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตกำลังดำเนินการตรวจสอบของกลางอยู่ได้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งครับเห็นไหมฮะ อันนี้ไม่ต้องสติกเกอร์เลยนะสติกเกอร์ไม่ต้องคุณผู้ชมครับ โทรศัพท์มาหาเจ้าหน้าที่จากสรรพสามิตซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในคณะจับกลุ่มเป็นลูกน้องนะอยู่ในคณะจับกลุ่มบอกว่าขอให้ปล่อยอ้างว่าเป็นพรรคพวกกันแต่เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มตอบปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการบูรณาการร่วมกับตำรวจทางหลวงก็เลยทำไม่ได้เอ้า ถ้าไม่ได้ร่วมกับตำรวจทางหลวงเนี่ยแสดงว่าจะทำได้เหรอหรือยังไงนะแล้วบอกว่าเป็น ผู้บังคับบัญชา คือถ้ามันไม่ใช่เป็นผู้บังคับบัญชาจริงคุณผู้ชมจะไปมีเบอร์ได้ยังไงถูกไหมฮะ มันมีเบอร์แสดงว่ามันรู้จักกันและเป็นผู้บังคับบัญชาจริงนะครับเนี่ยขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ามีลักษณะการกระทำความผิดหรือไม่จะรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีต่อไปนะครับมันก็ผิดอยู่แล้วสินะก็ลูกน้องคุณนั่นแหละจะกล้า แฉลูกพี่หรือเปล่าเพราะลูกพี่เนี่ยโทรมาบอกพรรคพวกกันปล่อยกันออกไปคือตำรวจทางหลวงชุดนี้มันไม่ใช่ชุดเดิม นะตอนนี้เป็นพลตำรวจตรีจรูญเกียรติมารักษาการอยู่แกก็มีชุดปฏิบัติการพิเศษที่แกไว้ใจเนี่ยมาทำหน้าที่นะ นะนี่สติ๊กเกอร์ไม่ต้องนะครับลูกพี่โทรสั่งเองก็มีครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงยังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคล ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท1ชุดมี10ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมอง และเสริมสร้างความทรงจำหัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ390 บาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคลมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ